อาหารที่คนหุ่นดีควรเลี่ยงนะครับ จริงๆ อาหารเราสามารถทานได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารับอยู่ในปริมาณที่ตอบโจทย์กับความต้องการของร่างกาย แล้วก็มีระบบเผาผลาญที่ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สิ่งนี้ก็จะไม่ทำอะไรเรามากมายหรอกครับ เพียงแต่ว่าอาหารมันจะมีบางกลุ่มครับที่แบบเรารับมาในปริมาณที่น้อย แต่มันก็อาจจะนำพาความอ้วนที่มหาศาลหรือแคลอรี่ที่สูงมากๆนั่นเองนะครับหนึ่งตระกูลของหวานนั่นเองครับ พวกน้ำตาล พวกขนมนมเนย แม้กระทั่งน้ำอัดลม น้ำผลไม้บางอย่างที่น้ำตาลสูงลิ่วๆอย่างเงี้ยครับ โอ้โห อันนี้แคลอรี่สูงมากนะครับ ดังนั้นแนะนำว่า เลิกได้เลิกเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนเลยนะครับสองเลยครับก็คือจะเป็นตระกูลของพวกอาหารแปรรูปครับ เช่นบางคนกินสิ่งนี้เยอะโดยอาจจะคิดว่าเป็นสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ซึ่งจริงๆไม่ใช่เลยนะครับ สิ่งนี้ไม่มีคุณภาพเลยอ่ะอย่างผมยกตัวอย่างสิ่งที่เราอาจจะคิดว่าเป็นโปรตีน เช่นพวกไส้กรอกลูกชิ้นเบคอนแฮมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเอาโดยทั่วไปนะความเป็นจริงเนี่ยอย่างเช่นไส้กรอกอย่างเงี้ยครับมันเป็นแป้งทั้งนั้นเลยนะมีเนื้อสัตว์ผสมอยู่เนี่ยน้อยมากเลยนะครับดังนั้นมันจะดีกว่าไหมถ้าเราไม่กินหรอกอาหารแปรรูปแล้วเราไปกินเนื้อสัตว์แบบจริงๆไปเลยยังจะดีกว่า อย่างพวกเมนูเส้นนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบะม่าบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยครับกินเป็นพวกข้าวพวกขนมปังหรือพวกกล้วยยังจะดีกว่ากับสามเลยครับก็คือของที่มีการปรุงรสสูงๆโดยเฉพาะรสเค็มเนี่ยน่ากลัวมากเลยมันอาจจะทำให้เราแบบได้รับโซเดียมที่มากเกินไปแล้วมันก็ทำให้เราบวมบวมน้ำอย่างเงี้ยครับมันเกิดขึ้นได้หมดเลยนะดังนั้นอะไรที่มันเค็มเช่นพวกขนมกรุบกรอบน้ำแกงที่ปรุงรสเยอะๆหรืออะไรก็ตามที่มันหนักเค็มๆเนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยงเลิกได้เลิกแล้วกินแค่วัน cheat day ก็พอถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ